10นะครับก็จริงๆในระหว่างทาง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเราก็มองหาว่าเอ๊ะใครจะมาเล่นเป็นบทต่างๆในสี่แผ่นดินแล้วหนึ่งในนั้นก็คือบทของออสลูกชายคนเล็กของแม่พลอยนะครับแล้วในระหว่างที่ทำรายการ The Star เนี่ยก็มีทีมงานหลายๆคนก็บอกว่าพี่ อาเมนน่าสนใจนะ
อือหือ
อาเมนน่าสนใจนะบอกจริงเหรอจริงเปล่าดีเปล่า ยังไงก็บอกเอ้ยเสียงร้องอะเพราะมาก
อืม
เพราะเขาเรียน voice มานะครับเขาเรียน การร้องมานะครับศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเขาเรียน voice มา บอกเพราะฉะนั้นร้องเพลงเพราะแน่นอนร้องได้แน่นอนครับแต่การแสดงไม่รู้
ไม่ต้องห่วง
อ้าวแล้วไงล่ะ
แล้วยังไงล่ะ
การแสดงพี่คงปวดหัวอ้าว
อ้าว
เดี๋ยวดิ อย่ามาทิ้งกันอย่างนี้
อย่ามาเล่น อย่ามาอะไรอย่างงี้
ออดิชั่นเลยแล้วกัน
อืม
ปรากฏเอ้ยไม่ปวดหัว ดีเลย
รู้เรื่องเลย
ดีเลย ดีเลยครับแล้วก็พัฒนาเรื่อยๆนะครับ เนื่องด้วยเป็นละครเพลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในการแสดงที่มันจะสื่อสารด้วยเพลงเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะได้ดูกันอีก วันนี้ก็จะได้ดูกันด้วย
เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้พบกับนักแสดงจากละครเวทีเรื่องนี้ตอนนี้นะฮะ